สบายดีพ่อพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบิร์ดจะหูชุกชุกดนะสบายดีพอนพี่น้องสบายดีเอฟซีอยู่สองเก่าแล้วพี่น้องอยู่สองอาหาเมือนทับกามาเมือนอีกเด็กให้พ่อพี่น้องไปกดติดตามเนาะพี่น้องกดติดตามสองใหม่บาร์ดนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้งสองกับเพราะท่านพานพี่น้องเลย เพราะว่าคนติดตามผ่านนะพี่น้องผ่านเกลี่นคนติดตามปลาที่ผ่านเกลี่นคนติดตามเนาะประมาณสามพันกว่าคนนี่แหละพี่น้องคนติดตามอยู่เดียวเลยเนาะแต่ว่ายังเวลาพี่น้องเยเวลามีรายยี่ดีพี่น้องทั้งกระไรเก่าดอยชั่โมงหนึ่งมันยังอีกสามพันปลาเนาะยังอีกสามพันชั่โมงพี่น้องวันนั้นก็ลงคลิปคู่มืออยู่ดอกพี่น้องก็ไปเบิ่งไปติดตามเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับ ใจขอบคุณเอชีได้ดเอี่เพื่อนกับอันนี้เนาะมินมากห้กำลงังใจนะเนาะมาค้นกับบวกข้าใจห้าค่ะแบบว่ามินจับเติมยั้งเนาะเนาะกบ่อไปยังเนาะแบบใจ,อออบอใจข,ข,ขอบคุณใจพอยเนาะไอ้พี c ได้ดายบใจไอ้เนาะอย่าเนาะ่ชุดชุดคนลาไป<ว>เปิดประตเลูไกรเรี้ยมัญที เปิดประตูออกแล้วบอลจิบอกกันวิธีการขนห้าสองน้องพี่น้องเพราะว่าก็มี่เอฟซีได้คนเพรานว่ามันขนห้าม่เจอเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสีขันจนขนฮ้าซูซือบอลจิเป็นเนี่ยนั่นมันจีขึ้นมาสองสองตัวนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบอลจิบอกน้องพี่น้องบอกในโทรศัพท์นี่เ้องพี่น้องก็คือข่าวไปยูทูปเนาะในกา คนคำหาว่าได้คนอา่านสิบหกหเนาะพี่น้องนี่นอนมาล่าเนาะนอนมาล่าอะไรเนาะเสรนว่าจืดจืดจืดแน่เลยอ่าสิบหกหเนาะพี่น้องหกหกส่งใหม่างเงี้ยสิบหกสองหกแต่หกแต่สองเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ยสองใหม่เออแม่นะเออตัวนี้มารอนแส่จะได้ อ่นบ่อพอแนวนี้เนาะพี่น้องกะเขาสองเก่าด้ยก็ได้พี่น้องเอาจิ้มสองเก่านะแกมาเบิ่งในชุมชนนี่พี่น้องนี่กะเ็ฟเนาะสองบารอนพี่น้องมันจะมีบารอนแสะประจำในนี้เนาะแสะในชุมชนนี่พี่น้องเขับวาเบิ่งนั่นนี่เนาะบอได้ก้นก็กดติดตามบ่ได้นะพี่น้องนี่เข้ามาเนาะนี่เข้ามาโคตรกินนี่พี่น้อง ได้ยินได้เปิดคลิปแก็เปิดตอวพวกเนี้ยพี่น้องกาสิประมาณนั่นน่ะพี่น้องวิธีก็ติดตามก็ถ้ากดเข้าไปในเฟซหนึ่งมั่นมาไรแล้วพี่น้องต้องเข้าไปดูยูทูบเห็นแบบโบรอนเฮ็ดนอะไรพี่น้องกะกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องมาเมือนีวัวยาวเนาะพี่น้องกะจะน่าจะฝากคอยพี่น้องนี่พี่ติดตามไปกดติดกดติดตาม สองไม้บอทอนนี่สองแม่ที่ทิ้งน้ำเดิมเนาะเดี๋ยวบอทอนจีทีมใบทีมดิ่งใบไต่คอมเมนต์นี่เนาะพี่น้องเนาะได้การใจขอบคุณได้สบายดี